สวัสดีครับ ผมนายอตินันท์ ใจยืน วันนี้ผมจะมาสาธิตการแสดงควบคุมมอเตอร์โดยใช้ PLC ครับผม เริ่มการโค้ดก่อนนะครับผม
เดี๋ยวจอนี่นั่นเอง คือห้องเรา โอ้ มันเป็นแบบว่า จักอย่างรู้
รอเด้
เดี๋ยวติ๊กต็อกแกได้เลย
เรี
ยบร้อยแล้วครับ ก็จะเริ่มการต่อครับผม จากสวิตช์เข้าโวลต์ 24 24 ออกจากสวิตช์เข้า 0 สวิตช์ออกจากสวิตช์ S2 เข้า S1 เข้าคอมมอน โวลต์เข้า C ออกจาก Y23 เข้าคอย 4 จาก 0 โอห์มเข้าคอย 4 Y1 เข้า นิวตันเข้า 3 ออกจากนิวตัน ไลน์เข้า Y21 ออกจากไลน์เข้ามอเตอร์ จากนิวตันเข้า T13 ออกจากนิวตันเข้ามอเตอร์
เติ้ลเสร็จยังเติ้ล
เข้า C1 จาก C3 เข้า T13 เริ่มขั้นตอนรันครับ เปิดครับ สตาร์ทครับผม เปิดครับ ครับผม ขอบคุณครับผม